สวัสดีครับ แหม อ่ะ คลิปนี้มาเบิ่งอาจารย์ครับ อาจารย์ขับเองครับมื้อนี้ หลังจากที่เอาขึ้นจากโลมแล้ว <laughs> ป๋าเหลาขับรถเกียร์ตกทางครับ ผู้ใดบ่ทันเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งคลิปก่อนหน้าได้ครับ ได้เอาแมคโครมาจมเอา แหม ขับเองครับ ขับเอง ลูกน้องไม่ต้อง <laughs> เพราะว่างานนี้มันไม่เยอะครับ น้อยๆ ครับ นี่เลย โอ้ ผู้ใดว่าป๋าเหลาขับรถเกรดบ่เป็น ก็ถือว่าเป็นงานแรกของป๋าครับ กับคันนี้นะ แต่ว่าคันเก่านี่นะ โอ้ ไม่ต้องสืบ กับคันนี้นี่ถือว่าเป็นงานแรก <laughs> มันค่อยไป <laughs> ไม่ใช่เหรอ ดูดยาทวนๆ คือเก่าพี่น้อง สเต็ปเก่า เกียร์ปิ้นท้องเราเมื่อกี้รอบนึง โอ้ ได้รถใหญ่ครับ ครับ เบิ่งกลายเป็นคนตัวน้อยไปเลยครับ ก็ถือว่าคันใหญ่เติบนะครับ พูดอะ อุ้ย เสียงไหม ฝนก็สิมาแล้วพี่น้อง แลปื้อๆ ไว้แล้ว เออ เสียงนี่บ่ต้องสืบครับ สนั่นหวั่นไหวเลย หมดจังหวะหนึ่งก็ควันมาปานบั้งไฟล้านพี่น้อง ของแท้ ของแท้ พุ่น เกียร์ปิ้นท้องอยู่เหง้าไม้พุ่น แกจะไปกลับรถไหนเอา อันนี้เป็นงานรายวันครับ โอ้ เป็นงานเหมาครับ งานเหมา เหมาเกรดนะครับ เกรดบด โอ้ ข้อยก็ฮ้อนเนาะ ข้อยก็บ่อยากย่างปานใดแล้ว ตากแดดนี่ ค่อยไปจังซี่แหละครับ ปกติคันเก่าแกก็สิสเต็ปนี่แหละ แกค่อยๆ ไปค่อยๆ มาครับป๋า ได้รถใหญ่มาแล้วก็ โอ้ ประเดิมงานแรกของป๋านะ แต่ว่าคันเก่านี่แกเซียนพอแล้วล่ะครับ คันเก่านี่ หินบางๆ เรียงเม็ดแกก็เกรดมาแล้วครับ แต่ว่าคันใหญ่นี่ โอ้ สงสัยอยู่เด้อ มีว่าถอยถอย เบรกที่ฟรีครับคันนี้ โว้ว มีถอยเกียร์เร็วครับ ถอยเกียร์หยัง เกียร์สองหมดนี่ อู้ เนี่ย ผู้ดำไปทางบุญไก่ปะ
บ่ 300 กว่าเมตร
300 กว่าเมตร
คือแล้ว คือแล้ว
คือแล้ว
รถสิมาเด้
เฮ้ย ฝนสิห้ำหัวเฮาเลย เฝ้าไว้แล้วเด้อนี่ เขาเอาจักเมตรนี่
สาม ผานนี่แหละ ผานมัน 3 เมตร 60 3 เมตร 70 เมตร
โอ้ ผานนี่กว้าง 3 เมตร 70 เลยบ่
เออ
แต่ว่าทางเนี่ย 3 เมตร 50 ห้วย เฮาว่างนี่แหละ ลูบไปเลยว่ะ
เออ เราอยู่ว่า ทำผานแต่มันขึ้นผานเลย ไปดูทีเลย
ไปทั่วทีบเลย ผู้ดำมาไปทั่วทีบด้วยว่าซั่น เอาแล้วแกจะไปขึ้นหม่องใดนั่น
นี่
ฮะ
แกโยก แกโยก
โอ้ แกโยก โอ้
นี่ค้างนี่ เอาแค่นี้แล้วนี่ พอดีแล้ว พอดีแล้ว นี่มันแดงๆ นี่เนาะ มันก็บ่คือเนาะ
เออ
ไม่เคลียร์ด้วยเนาะ
โอ้ย ว่าเคลียร์ตัวเอง ได้รถคันบักไงล่ะแม่งยังเคลียร์อยู่ อย่าว่าได้เอากระจกมาใส่ให้เบิ่งอีกคือแต่ก่อนนะเว้ย <laughs> ให้เรา
เป็นคนก็
ต้อง คันใดนี่ก็ต้องใส่กระจกนี่ มันบ่แม่นแล้วเด้อนี่ ป๋าวีบ่มานำเนาะ โอ้ คันป๋าวีมานี่สงสัยได้ฮ้ายกันอยู่อะ ฮ้ายกันตั้งแต่รถตกทางพุ้นล่ะข้อยว่า <laughs> เออ พุ้นล่ะ คันป๋าวีมาก็ว่าได้ฮ้ายกันแต่เช้าแล้วเด้อมื้อนี้ ว่าแล้วบ่เห็นแกโดดแล้วเนี่ยป๋าวีเนาะ ตายแล้วบ่หรือจั่งใดบุนี่ ฮะ เกี่ยวข้าววะช่วงนี้ คันป๋าวีมานี่ได้ฮ้ายกันแท้ล่ะนี่ จั่งซี้ ส่งอยากขี่แฮงพร้อมเด้เพิ่น พุ้นน่ะ แต่ว่าถอยไปเกตมาแต่พุ้นเด้อ ไป โอ้ ตก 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 โอ้ เลยสิตกทาง นั่น มึงไปเล่นไสมา มึงลงเล่นน้ำในถังน้ำนะ ฮะ ผู้ดำถามหามึงอยู่แน่บ่นี่ หาเห็น แม่เห็นแต่ขึ้นไปบุญแกลุกขึ้นเปลี่ยนใส่กางเกงเลย
โดดน้ำนะ
ต้องใส่ขึ้นจากถังน้ำว่ะ
นั่นอ้อมมันเท่าอยู่ตัวอยู่
อ้าวเอาละครับบัดนี้ เทวดา เอาตกมานี่ละมันยังไม่ได้ หดน้ำยาก นี่ตกจักเม็ดเดียวนี่ โอ้จะส่งเม็ดใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง ฝนมาล่ะ ใน ระยะเวลาหลายหลายเดือนตั้งแต่ปีใหม่พุ่นล่ะ บ่พอฝนพอเทียครับ โอ้คือคอยไปคือแต่ว่าอาจารย์เท่านี้ คือเลยเนาะโอ้คันว่าบ่คือก็ได้ คันว่าบ่คือก็คืออยู่ครับ พอได้ปนอยู่กันจังซี่ ปุเปะปุเปะมานะครับ ว่าคอยเฮ็ดคือเด้อว่ะ อู้ ฝนมาครับ นี่มีการลูบถอยหลังพร้อม โอ้ ตกมาดินเพราะบ่พอไล่ย้อน ปุเปะปุเปะเม็ดใหญ่อยู่ครับแต่ว่ามันบ่เป็นตะคือดอก เบิ่งให้หน้าบ้านข่อยนี่ แห้งคอรอ ฮอดบ่มีหม่องไถหุดพ่อหม่อง รถไถก็คือสิบ่ได้กินดอก เศร้าสับ โอ้ พอแล้วนะ <laughs> พอแล้ว <laughs> ฮะ เฮ้ย รถไปแล้ว เอาซ้ำนี่นะ
นี่แหละดินมันบ่เสมอเนาะ
<laughs> ไปยังแล้ว
ปักลงไปได้นี่ปักลงเป็นดินเลย
แม่นบ่
เออ
แกก็ค่อยเฮ็ดคือเลยเนาะ
โอ้เดี๋ยวอีกงานนึงเขาคล่องเลย ไอ้น้ำตัวญี่ปุ่นบ่
พูดแล้ว
มึงเบิ่งลูกพี่กูหอบหินใจน่ะ มันบางเนาะ
เอาทางพุ่นบางอยู่บ่
เออบาง
ขึ้นไปทางพุ่นบางอยู่บ่
ที่ผ่าเส้นจะได้เมื่อวานนี่มันได้พอ10 เส้นอยู่บนหัวล่ะ
เกตไปที่กับพอดีหนาพันหนึ่งเต็ม พอแล้วครับบ่เกตแล้วเกตซ้ำนี่แหละ
เดี๋ยวลูกกินน้ำอยู่ คุณมีอะไรล่ะ
เรียบร้อยครับ ป๋าบอกว่าพอแล้วครับ 300 เมตร
ผู้โดยสารมาทำไมไม่
เฮ้ย รถบดเฮาแม่นบ่ล่ะ มันขึ้นไหวบ่ล่ะ คูหนองน่ะ
ขากลับจะบ่ได้แวะไปที่บ่
ลุยทุ่งนานะ รถบดเจ้าสิไปได้บ่
อยู่นี่
มันย้ายไปซื้อนม เออ โปะเปะ โปะเปะอยู่ครับ จะสิตกส่ำใดเฮาก็บ่ฮู้กัน บดเลยครับ บดอย่างเดียว หันมันบ่ค่อยแน่นมื้อเช้านี่ เกียร์มันปีนท้องครับ หมุนไปเลยบรู นี่แหละ ดีที่บ่ได้ตู้แอร์มาครับ รถเกรด ถ้าได้ตู้แอร์มานี่ สงสัยบ่เหลือดอก ป่ายูคาหลายครับ ตอนนี้ทางแคบๆ นำ ไปเลยลูกพี่ ผู้ดำ ไปเลย โอเคครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับ สงสัยสิตกอีหลีว่ะ มันตกเล่นๆ ก็บ่จักคือกัน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ